เรามาถึงวันที่ราคาหมูที่ไทยแพงกว่าที่ฝรั่งเศสแล้วค่ะพี่น้อง เราจะอยู่กันยังไงต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาเหรียญค่ะ วันนี้ขอมานอกเรื่องนิดนึงนะคะ พอดีเห็นข่าวที่ประเทศไทยแล้ว ปวดใจแทนคนไทยที่ทำงานหาเช้ากินค่ำแล้วก็ซื้อของแพง แพง แพงกว่าที่ควรจะเป็นเยอะมากเลยนะคะ เราจะมาพูดกันถึงราคาหมู ของใช้ประจำวันเลยค่ะ อาหารของคนไทยที่ทานเลยค่ะ ประจำวันเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพามาดูราคาหมูกันนะคะ ที่ขึ้นให้ข้างๆนี้เลยนะคะ นี่คือราคาหมูของฝรั่งเศสนะคะ หนูเข้าไปในสองร้านนะคะ ที่เป็นร้านที่คนฝรั่งเศสเขาดูกันนะคะ อยู่ด้านข้างนี้นะคะ เป็นร้านที่คนฝรั่งเศสเขาไปช้อปปิ้งที่นี่ทุกอาทิตย์ทุกวันแทบจะทุกวันตลอดเลยนะคะ ราคาหมูของเขานะคะ อยู่ที่กิโลละประมาณนะคะ โดยประมาณแล้วคือ 1 ยูโรกว่าๆ 2 ยูโรกว่าๆ แล้วแต่ราคาแล้วแต่ส่วนนะคะ แต่ส่วนมากแล้วราคาถ้าเกิดเป็นหมูสามชั้นบ้านเรานี่ราคาอยู่ที่ 1 ยูโรกว่าๆ 1 ยูโรกว่าๆก็ยูโรหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 7 นะคะ ยูโรหนึ่งมันอยู่ที่ 38.07 นะคะ 38.07 มันก็หมายความว่าหมู 1 กิโลนะคะ ราคาไม่ถึง แทบจะไม่ถึง 60 บาทเลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ แต่บ้านเรานี่นะคะ หมูล่อราคาล่อไป 230 แล้วค่ะ 230 ต่อกิโล คือ เราไม่ได้มีเงินเดือนเท่ากับที่ฝรั่งเศสหรือเปล่าอ่ะ คนไทยก็คือหาตอนเช้าก็คือกินตอนเย็น แต่ราคาหมูคือน่าตกใจมากค่ะ นี่คือราคาหมูนะคะ ที่หนูเขียน เห็นไหมคะ จะมีบางอันที่โลนึงก็ 8 ยูโร 8 ยูโร ก็เอา 38 มาคูณ 8 เอานะคะ 38 คูณ 8 ก็ประมาณโลละ 300 นี่โลละ 300 นี่หมูแพงแล้วนะคะ นี่หมูแพงแล้วนะคะ คือไม่ได้แบบ เขาไม่ได้กินอันนี้ทุกวันนะคะ นี่คือหมูแพงแล้วนะคะ โลละ 300 นะคะ แต่ที่ไทยหมูไม่แพง นี่คือโลละ 230 ราคา ณ ปัจจุบันนะคะ วันนี้นะคะ ยังไม่ได้นับตรุษจีนนะคะ คือมันเกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลย ก็ มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ หนูก็ทำอะไรไม่ได้มาก ก็คือจะแค่มาบอกให้คนในชาติได้ดูนะคะ ว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับ บ้านของเรา ที่ ราคาหมู วันนี้แพงกว่าที่ฝรั่งเศส อันนี้ต้องตั้งคำถามแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ